เฮ็ดเกษตรแปลงนี้น่ะบ่มีความรู้หยังเลย
บ่ครับ
มีแค่เป้าหมายแต่บ่มีอุดมการณ์บ่มีหลักการอิหยังเลยนะ
อืม
บ่รู้เลยว่าน้ำมันสำคัญขนาดใดนะค่ะต้นกล้วยต้นข่าเราก็ลงแล้วแต่บ่มีน้ำรดตายเบิด
ครับผม ครับผม อืม
นั่นคือประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยว่าก่อนเราจะเฮ็ดอิหยังเราก็ควรจะมีความรู้แหน่จักหน่อยจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ปูพื้นไว้เพื่อที่จะแบบมันจะเป็นโอกาสให้เราเฮ็ดได้ดีขึ้น ประ ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นจั่งซี้นะค่ะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เรา
ครับผม
ให้เรารู้ว่าเวลาเราเดินขึ้นบันไดอะ เราต้องเดิน เดินทีละขั้นน่ะนะค่ะ
ครับ ค่อย ๆ ไปเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ การที่เราลงมือทำตอนที่เราบ่พร้อมมันก็ดีอย่างหนึ่งเดะค่ะบ่าวนอง
ครับผม
มันเฮ็ดให้เราแบบเป็นแรงผลักดันให้เราไปหามา
ครับ
พอเราไปหามามันก็เป็นความภาคภูมิใจว่า เฮ้ย นี่ล่ะคือคำที่ว่าเราอยากเฮ็ดแล้วเราก็ต้องลงมือทำ พอเราลงมือทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้มันมา เพราะว่าเรามีความตั้งใจ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองกับพาพี่น้องมาส้มนี่ครับผมแปลงเกษตรอีกสวยๆหนึ่งแปลงครับผมเบิ่งพื้นที่ของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ประมาณอุ้ยหลายแห่งเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะไปเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับบ่าวนองกับพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผู้จัดการครับ <laughs> นี่ครับ ผู้จัดการแหวคนสวยนะครับเนาะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่บ่ครับเอื้อยครับ
อันนี้เป็นไก่ไข่ ตัวนั้นเป็นไก่บ้านค่ะ
อืม บ่ครับ
ค่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อยากเปิดอยู่ค่ะ แต่ว่าเบิ่งติล่ะนี่
<laughs>
ๆ ๆ ผู้ ผู้จ้อง <laughs>
โอ้ <laughs> เพิ่นจ้องพี่น้อง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นไก่พันธุ์ไข่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เลี้ยงทีแรกนี่นึกว่าจะ นึกว่าไก่มีปัญหาเดะค่ะที่จริงแล้วคนมีปัญหา
บ่ครับ อืม <laughs>
เพราะว่าเราเลี้ยงด้วยความที่ว่าเราบ่มีความรู้หยังเลยจั่งซี้นะค่ะ
บ่ครับ
พอบ่มีความรู้หยังเลย เอ้า เอาไก่มามันคือบ่ไข่จั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
ที่จริงแล้วมันต้องเลี้ยงต้องขุนเขาประมาณเดือนกว่าจั่งซี้เขาค่อยสิไข่
อ๋อ
ตอนนั้นก็คิดว่าขายถิ้มซะบ่จั่งซี้นะ
ครับ โอ้ เริ่มแรกเราเลี้ยงแล้วบ่ไข่แม่นบ่ครับนี่
บ่ไข่ค่ะ แต่ว่าที่ไปซื้ออยู่ฟาร์มเขา
อืม
เขาบอกว่าไก่พร้อมไข่ ด้วยความที่ว่าความซื่อเนาะ
ครับ อืม ก็นึกว่าพร้อมไข่ <chuckles>
คิดว่าซื้อมาปุ๊บ มื้ออื่นเช้ามาสิได้เห็นไข่ไก่
<laughs> ครับผม
<laughs> บัดนี้พอเอามาแล้วก็หลังจากหั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งค่อยมาศึกษาว่า เอ้า เพิ่นบ่ได้ไข่แบบปุ๊บ ปุ๊บปั๊บนะค่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลย เออ หลังจากหั้นเดือนหนึ่งค่อยไข่
อืม ตรงนี้เราใช้อาหารนี่ อาหารหยังครับให้ไก่เรากินนี่ครับ
อ่า อาหารไก่นี่จะประมาณถ้วยหนึ่งค่ะ ประมาณครึ่งกิโล
อ๋อ ครับผม
นะคะ แล้วก็จะเป็นรำข้าวแล้วก็ผักบุ้ง
ครับ ครับ
ผักผงชูรส
ครับผม
แต่ว่าหยวกกล้วยนี่กินทุกวันค่ะ ก็จะเปลี่ยนเมนูไปเวลาเรามีบักหุ่งสุก
อ๋อ ครับ ๆ
บักหุ่งเละ กล้วยเละ อิหยังจั่งซี้ก็จะมาผสมผสานกันไป
อืม
เพราะว่าเพิ่นจะได้น้ำตาลนำจั่งซี้นะค่ะ
ครับโอ้เพิ่นกินได้ทุกอย่างแม่นบ่ครับนี่
กินได้ทุกอย่างค่ะ
ก็สามารถออกไข่ให้เราได้คือกัน
แม่นค่ะ ตอนนี้ก็คือสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ
ครับผม โอ้ ครับผม ตรงนี้ก็คือเราสร้างรายได้ขายได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเราก็บ่ได้ว่าเราจะขายเอาเงินเป็นแสนเป็นล้านเดะแต่นี่อยู่นี่ก็คือไก่มันมีแค่สิบห้าตัวเนาะค่ะ
นี่ครับผม อ๋อ ครับ
เอ่อ สอ มื้อ มื้อนี้สองมื้อนี้จะเก็บได้ประมาณถาด ถาดกว่ากว่าจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
บัดนี้เราก็แบ่งแบ่งไว้กินแหน่ ไว้ขายแหน่
ครับ
ถาดหนึ่งเราก็ขายร้อยยี่สิบบาทจั่งซี้นะ แต่ข้างนอกตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพู้นเดะค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ไข่ฟองใหญ่เด้อค่ะ
บ่ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราให้เพิ่นกินหัวอาหารของเพิ่นอย่างเดียวนี่เพิ่นจะบ่ค่อยไข่
ครับผม
ไข่มาก็รู้สึกว่ามัน มันน้อย แล้วก็ไข่แดงเพิ่นจะบ่แดงแรง แต่พอให้กินผักสีเขียวจั่งซี้
อืม
เอ๊ะ มา มาแบบเปรียบเทียบกันเบิ่งจั่งซี้นะค่ะไข่แดงหนึ่งคือเพิ่นจะใหญ่
ครับ
สองคือแบบเป็นสีแบบ orange เลยนั่นนะ
ครับผม สดเลยว่าติครับ <chuckles>
สีแบบส้มส้มจั่งซี้นะ <laughs> ก็เลี้ยงง่ายค่ะ
ครับผม ครับผม โซนทางนี้ก็จะมีปลูกของไว้ข้างหลังสวนเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ผสมผสานค่ะ
อืม
แต่ว่าไม้ผลคือ อั่น พวกบักเงาะ บักอิหยัง บักองุ่น โอ๊ย บัก บ่แม่นบักองุ่น บัก
<chuckles>
เขาเอิ้นหยัง บักมังคุดบ่เพิ่นก็จะบ่ทันใหญ่น่ะค่ะ
ครับผม เริ่มแรกนี่ครับผู้จัดการคือได้มาเฮ็ดเกษตรตรงนี้ครับผม
เริ่มแรกเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เว้าอีหลีเลยว่าเฮ็ดเกษตรแปลงนี้น่ะบ่มีความรู้หยังเลย
บ่ครับ
มีแค่เป้าหมายแต่บ่มีอุดมการณ์ บ่มีหลักการอิหยังเลยนะว่าต้องมีธนาคารน้ำ
อืม
ต้องอิหยัง บ่รู้เลยว่าน้ำมันสำคัญขนาดใดนะค่ะ
ครับผม
พอมานี่ล่ะค่ะ สระ สระลูกนี้เนาะค่ะ
ครับ
มาจก ครั้งแรกเลยมีสระลูกเดียวนะคะ
อืม
บัดนี้มันบ่มีน้ำ น้ำก้นบ่อบ่มีเลยนะค่ะ
บ่ครับ
ขุดสระแล้วปรับพื้นที่แล้ว เงินเหลืออยู่สี่ร้อยบัดนี้ เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ
<chuckles>
บัดนี้ต้นกล้วยต้นข่าเราก็ลงแล้วแต่บ่มีน้ำรดตายเบิด
ครับผม อืม
นั่นคือประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยว่าก่อนเราจะเฮ็ดอิหยังเราก็ควรจะมีความรู้แหน่จักหน่อยจั่งซี้นะค่ะปูพื้นไว้เพื่อที่จะแบบมันจะเป็นโอกาสให้เราเฮ็ดได้ดีขึ้น
ครับผม
ประ ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
ก็เลยแบบมาศึก นั่งศึกษาใหม่เบิดเลยว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ
ครับ บ่แม่นว่าเราอยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเลยแม่นบ่ครับ
อันนั้นคือ นั่นล่ะค่ะครั้งแรกอยากเฮ็ดเฮ็ดเลย
อ๋อโอ้
ภายในมื้อสองมื้อนะค่ะเฮ็ดพึบเลย
ครับ อืมครับผม
เพราะว่าแต่กี้มันจะเป็นบักม่วงหิมพานต์สี่ร้อยกว่าต้นน่ะค่ะ
ครับ ครับ ๆ
หาคนมาตัดไปขาย แล้วก็จกออกจกรากจกโคนออก
อืม ครับ
แล้วก็มาได้สระนี้มา
ครับผม
พอได้สระนี้มาเงินเบิดเลย บ่มีเงินสิมาเจาะบาดาลบ่มีเงินซื้อแท็งก์ซื้อท่อ
อืม ครับ
พอมีเงินหาเงินมาเจาะ เอ่อ เขาเอิ้นหยัง เจาะบาดาลแล้ว เฮ็ดแท็งก์แล้ว
ครับ
บ่มีเงินซื้อท่อบัดนี้
ครับ
เอ้า ก็เป็นปัญหาอีก นี่ล่ะค่ะ
<chuckles>
มันก็จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เรา ให้เรารู้ว่า เวลาเราเดินขึ้นบันไดอะ เราต้องเดิน เดินทีละขั้นนั้นนะค่ะ
ครับ ค่อย ๆ ไปเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ อย่า บ่แม่นว่าสิก้าวแต่ละเทื่อสามขั้นสี่ขั้นมันรู้สึกฝืดแรงเมื่อยแรง
อืม ครับ
เราก็เลยเหมือนกับว่าเงิน เงินเราพอ เจียดไว้ เจียดไว้พอแล้วเราค่อยมาลงทุนหม้องนี้
ครับ
ไปทีละขั้นทีละขั้น
อืม
แต่ถามว่าการที่เราลงมือทำตอนที่เราบ่พร้อมมันก็ดีอย่างหนึ่งเดะค่ะบ่าวนอง
ครับผม
มันเฮ็ดให้เราแบบเป็นแรงผลักดันให้เราไปหามา
ครับ
พอเราไปหามามันก็เป็นความภาคภูมิใจว่า เฮ้ย นี่ล่ะคือคำที่ว่าเราอยากเฮ็ดแล้วเราก็ต้องลงมือทำ พอเราลงมือทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้มันมา เพราะว่าเรามีความตั้งใจ
ครับผม
นะคะ เพราะว่านี่ล่ะค่ะหลายคนก็บอกว่าบ่มีทุนเฮ็ดบ่ได้ ผู้จัดการก็ลงทุนจากจากที่แบบว่าบ่พร้อมเดะค่ะ
อืม ครับ บ่พร้อมเราก็เฮ็ดเลยเนาะ
แม่นค่ะ บ่พร้อมแต่ก็เฮ็ด แต่ความบ่พร้อมนี่ล่ะมันจะเฮ็ดให้เรารู้ว่าเราต้องไปหาหยังมาอีกเพิ่มเพิ่มอีกแหน่
ครับ
เพิ่มอีกแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับเราก็ต่อไปเรื่อยเรื่อย
แม่น
ครับผม
ความต้องการของเรามันอยู่ที่ใจเรา แล้วถามว่าใจเรา
อืม
เราต้องการหยัง มันก็อยู่ที่เราจะลงมือทำบ่จั่งซี้น่ะค่ะหลายหลายคนก็อยากได้แบบเขา
ครับผม
เห็นเขาเฮ็ดเขามีจั่งซี้
ครับ ครับ
แม่นแล้วเพิ่นมีที่ ข้อยบ่มีที่ข้อยเฮ็ดบ่ได้
ครับ
แต่ถามว่ากว่าเขาสิได้ตรงนี้มากว่าเขาสิได้เงินก้อนก้อนหนึ่งมา
ครับ
เขา เขาผ่านหยังมาแหน่ กว่าเขาสิประสบความสำเร็จ
อืม
หรือเอายกตัวอย่างกว่าเขาสิประ เอ่อ เรียนจบมหาลัยมา เขาต้องอ่านหนังสือจักเล่ม
แม่นครับ ครับ
เขาตกอยู่จักวิชาเขาไปซ่อมอยู่จักเทื่อแม่นบ่ค่ะ
ครับ <chuckles> ครับ
ตรงนั้นเจ้าบ่รู้นำเขา เจ้าก็บอกว่าแม่นแล้วเขามี ข้อยบ่มี
ครับ
คำว่าข้อยบ่มี เจ้าก็สิบ่มีตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นค่ะ
ครับผม
เฮ็ด เอ่อ เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีก่อน เจ้าสิไปเริ่มต้นจากสิ่งที่เราบ่มีมันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเดะค่ะ
ครับผม
แม่นบ่
ครับ อ้าว ครับ ผู้จัดการครับ พื้นที่อยู่นี่เป็นจั่งใดครับแต่ก่อน
อ่า เป็นดินทรายล้วนเลย
บ่ครับ
ดินทรายล้วน ก็เหมือนตอนนี้ก็ยังเป็นดินทรายล้วน
อืม
เพราะว่าพื้นที่
เป็นที่นาบ่ครับนี่
ค่ะ บ่ บ่ค่ะ เป็นป่าบักม่วงหิมพานต์
อ๋อ
ป่ามะม่วงหิมพานต์ บ่าวนองสังเกตได้เลยว่าข้างข้างเขาจะนิยม
คือ อยู่ข้างข้างนี่แม่นบ่ครับนี่
เพราะว่าตรงนี้มันจะมี ไอ้ โรงงานรับซื้อบักม่วงหิมพานต์
โอ้ โอ้ ข้างนั้นแม่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ แต่ก่อนจะเป็นป่าม่วงหิมพานต์เบิด
แต่ แม่นค่ะ ก็คือที่ตรงนี้เป็นที่มรดกที่พ่อแม่เพิ่นให้มา
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะโชคดีกว่าคนอื่นที่ว่าเรามีทุน เพราะว่าเรามีที่
ครับ
แต่ว่าถามว่าบางคนมีที่แต่บ่มีทุน มันขึ้นอยู่กับเรา อย่างที่บอกค่ะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับเราอย่างเดียวเลย บ่ได้ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่ากับไผทั้งนั้น
ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเฮ็ดหรือบ่อยากเฮ็ด
ครับ
เอ่อ เฮ็ดอีหลีหรือบ่อีหลีจั่งซี้จั่งซี้นะค่ะ
ครับผม ถ้าเราเฮ็ดแล้วต้องมีความสำเร็จเนาะครับเนาะ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
ค่ะ ถามว่าความสำเร็จมันก็บ่เป๊ะบ่ตายตัวอีกล่ะค่ะมันก็ส่ำเราเจอปัญหาแต่ละมื้อมันก็บ่คือกัน
อืมครับ ๆ
ถามว่าความสำเร็จแต่ละคนมันก็บ่คือกัน อย่างเช่นผู้จัดการจั่งซี้
ครับผม
ปลูกกล้วยได้กินกล้วยนี่ก็ความสำเร็จเดะค่ะ
แม่นครับ
เลี้ยงปลาได้เห็นปลาได้กินปลานี่ก็คืออีกหนึ่งความของความสำเร็จ
ครับ ครับ
บางคนก็ว่าความสำเร็จนี่หมายถึงว่ามันต้องสมบูรณ์แบบใน
ครับ
ในพื้นที่นี่ จริงจริงมันบ่มีหยังสมบูรณ์แบบดอกค่ะ
อืม ครับ
ความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับเรามองมากกว่าว่า
อ๋อ ครับผม
นี่คือกอไผ่จั่งซี้ได้
ครับ
ได้กิน
ได้กินหน่อ
พะ ได้กินหน่อมันนั่นก็คือความสำเร็จแม่นบ่ค่ะ
โอ้ โอ้ นี่เนาะครับเนาะความสำเร็จเราอยู่นี่เอง
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องบ่ต้องไปคิดว่าความสำเร็จแล้วก็จะหลายหลายแล้วมาเห็นงามงามเนาะครับเนาะ
<chuckles> ค่ะแม่น
ตรงนี้ก็คือความสำเร็จก็คือส่ำต้นกล้วยเรานี่ เราปลูกแล้วได้กินหน่วย นี่ก็คือความสำเร็จ
ค่ะ
โอ้ครับผม
คือกล้วยนี่เป็นเครือตั้งแต่แปดเดือน แล้วก็มีคนมาขอเหมาสวนตั้งแต่เดือนที่เก้า
ครับ อืม
ตอนนี้คือบ่พอขาย แต่ว่าผู้จัดการบ่อยากได้ระบบประมาณว่าระบบแบบเหมาหั้นนะค่ะ
บ่ครับ ครับ
ถ้าเราขายให้พ่อค้าคนกลาง คนแถวบ้านเราก็จะบ่ได้กินของดีดีเดะค่ะเพราะว่า
อ๋อครับ
อยู่นี่จะบ่ใช้เคมีเลย มีแต่แบบธรรมชาติ ปลูกธรรมชาติเลยนะค่ะ
ครับผมอ๋อครับผม ได้ใช้ฝุ่นรองพื้นบ่ครับ คืองามแท้หน่วยเพิ่น
บ่ค่ะ <chuckles>
บ่ครับ <chuckles>
คือ ขุดได้ปลูกเลย
โอ้ ขุดได้ก็ปลูกลงเลย
อย่างที่บอกว่าตอนนั้นบ่มีความรู้อิหยังเลย รู้แต่ว่าขุดแล้วก็ปลูก
ครับ
บ่รู้เลยว่าจักมื้อค่อยต้องใส่ปุ๋ย
อืม
บ่รู้เลยว่าต้องเอาฟางหรือว่าเอาขี้งัวมาคลุมดินจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
คือบ่รู้เรื่องเลย ไอ้ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอิหยังบ่รู้
ปลูกก่อน <chuckles>
บ่เคยรู้เรื่องหยังเลยนะค่ะ
ครับ เริ่มแรกเราอยากปลูกก่อนเลย
ค่ะ
เอาไปเอามาบาดก็ได้ประสบการณ์จากนี้ไปเลยบาด
แม่นค่ะ
ครับผม นี่พี่น้องเพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย เอาครับผู้จัดการ เคยขายนี่เคยคิดบ่ครับว่าเราต่อเดือนเราได้จักบาทครับ
อ่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาจักบาท
อ๋อ ขึ้นกับเราเลยกำหนดเองเลย
<chuckles> ค่ะแต่ว่าเดือนหนึ่งนี่ต้องได้ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส
ครับผม
ค่ะ เหมือนคนที่เขามาอยู่นำเราจั่งซี้บางเทื่อเราบ่มีเงินหลายหลายไปจ้างเขาดอกค่ะ
อืม ครับผม
แต่เขาได้อยู่ญ้อนของในสวนเราเราได้พึ่งแรงเขา
อ๋อ
นี่คือการอยู่แบบแบ่งปัน
ครับ
อยู่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับผม
ค่ะ ญาติพี่น้องเขาก็ได้กินของในสวนเรา ถ้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งสิให้มาจ้าง อู้ คนละหมื่นสองหมื่นนี่
<chuckles>
มัน มัน อันนั้นมันบ่แม่นการพอ ความพอเพียงอะนะ
ครับผม โอ้ ตรงนี้ผู้จัดการนี่ดูแลผู้เดียวเลยบ่ครับนี่ทั้งเบิด
บ่ค่ะก็จะมี
อ๋อ
เอ่อ พ่อแม่นักเรียนเพิ่นมาอยู่นำ
อ๋อ
เพิ่นมาเฮ็ดมาอันนี้นำจั่งซี้นะค่ะ
ครับ ๆ ครับผม
ค่ะ เป็นเจ้าของกิจการพู้นเดะค่ะ
เพิ่นก็
มาอยู่นำแม่น
บ่ครับ
ตอนทุกมื้อนี้ก็ทิ้งเลยกิจการ ติดติด
อืม
ติดสวนน่ะค่ะ
ครับ
มาอยู่นี่มันก็ได้อยู่ได้กิน บ่ได้แบบ เพิ่นว่าค้าขายน่ะมันเมื่อยกว่ามาเป็นคนสวนเพิ่นว่า
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเราก็อยู่แบบพี่แบบน้องนะค่ะ อยู่แบบแบ่งปัน
ครับๆตรงนี้
เรามีหยังก็แบ่งกันกิน
เริ่มแรกผู้จัดการลงทุนนี่ประมาณจักหมื่นครับนี่ เราลงทุนเริ่มแรกเลย
ขุดสาอยู่นี่นั่นสองหมื่นค่ะ
สองหมื่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ได้แปดบ่อนี่
แปดบ่อสองหมื่นเนาะ
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
แม่นค่ะ
ก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบ่ครับ
ค่ะ ตรงนี้เพิ่งเฮ็ดได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนเองเดะค่ะ
บ่ครับ
เพราะว่ามันให้เฮ็ดตูมเดียวเลยมันดูแลบ่ไหวดอกค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเดินทีละก้าวเนาะกินข้าวทีละคำค่ะ
ครับแม่นๆ แม่นครับ พู้นครับ
อันนี้น้ำท่วมเด้อค่ะบ่าวนอง
โอ้ น้ำท่วมคือกันบ่ครับนี่
น้ำ
<chuckles>
ล้นเลยค่ะ อยู่นี่แบบจากที่แยกเป็นสัดเป็นส่วนว่าเลี้ยงปลาหยังปลาหยังบ่อนี่ปลาหยังตอนนี้เป็นรวมมิตรเลยนะ
โอ้ <chuckles> ได้เป็นบ่อรวมทั้งเบิดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ปลาเพิ่นโอ๊ยสนุกแรง
โอ้พี่น้อง ครับ พู้นเบิ่งเลย
อ่า นี่ก็ นี่ล่ะค่ะ คน คนเฝ้าสวนค่ะ สำรวจ สำรวจปลา
<chuckles> พู้นเพิ่นลงไปเด้อพี่น้อง
สำรวจ พยากรณ์ <chuckles>
อืม นี่ครับได้อยู่แบบนี้ก็มีความสุขแหล้วพี่น้อง ความสุขนี่หาบ่ได้ บ่ได้หาไกลพี่น้อง อยู่ข้าง อยู่ข้างบ้าน อยู่ข้างนี่แหละครับสวนเราเองเนาะ นี่พี่น้องขุดหาความสุขนี่ครับมาเบิ่งเลย พี่น้องมีพื้นที่น้อยน้อยนี่ก็สามารถเฮ็ดได้เด้อครับเด้อนี่ เราก็ขุดเป็นบ่อหนึ่ง นี่ครับคือผู้จัดการเพิ่นเฮ็ดตรงนี้ก็จะเป็นบ่อใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นบ่อเดียว แล้วเราก็เอาไม้สักแล้วเอาแพแยงนี่ครับคือเฮ็ดผู้จัดการเพิ่นก็เลี้ยง สามารถเลี้ยงได้ สิบชนิดพู้นเด้อพี่น้องเป็นปลา ปลาเข็ง ปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์นี่แล้วแต่เราอยากเลี้ยงปลาหยัง ปลากดเหลืองลงได้เด้อครับเด้อ นี่เฮ็ดง่ายๆเลยเพิ่นว่า ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ เพราะว่าจะแนมมาจะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านเนาะครับเนาะ อยู่ข้างหน้าบ้านนี่เพิ่นก็จะขายพวกต้นไม้บ่ครับผู้จัดการ
ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อ ขายพันธุ์ไม้นำเนาะครับเนาะ
ค่ะ ขายพันธุ์ไม้ด้วย แต่พันธุ์ไม้อยู่นี่จะเป็นเกรดเอหมดทุกต้นนะคะ
บ่ครับ
แล้วก็ราราคาบ่แพง
ตรงนี้ขายพันธุ์ไม้นี่ผู้จัดการส่งบ่ครับ
ส่งค่ะ แต่ว่าจะส่งได้แค่บางชนิดค่ะ อย่าง
อ๋อ
ต้น อั่น บักม่วงเบาจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำดอกไม้สีม่วงจั่งซี้แต่ว่าขมิ้นนี่มันจะต้นใหญ่แรง
ครับผม
บ่สามารถที่จะส่งได้ กำลังหาวิธีอยู่น่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แต่ออร์เดอร์ก็มาเรื่อยเรื่อย
อืม
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าเก่าสั่งซ้ำ <chuckles>
ครับผม ก็สามารถติดต่อผู้จัดการได้ทางใดครับ ห่าพี่น้องเห็นแล้วอยากสั่งจั่งซี้นะครับ
ก็ลองเข้ามาติดตามในเพจก็ได้ค่ะเพจ
โอ้
ผจก.แว๋ คนสวยเนาะค่ะแล้วก็เบอร์โทร
ครับผม
ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สาม หก สาม หก หก
ครับผม
สามารถ add LINE ได้ ถ้าสมมุติว่าไผอยากได้ดั่งใจทันใจจั่งซี้ก็
อืม
add LINE มาได้เลยค่ะแต่ถ้าข้อความในเพจอาจจะข้อความหลายแหน่
ครับผม
อาจจะมีการตกหล่นจั่งซี้นะค่ะบ่าวนอง
ครับผม ก็เฮ็ด YouTube นำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเป็นเจ้าของช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ติดตามผู้จัดการแหวนำครับผม
ค่ะ
เบิ่งเลยมาชมสวนเพิ่นครับ โซนทางนี้ก็จะเป็นปลา
ตรงนี้จะเป็น นั่นล่ะค่ะ มาตอนน้ำท่วมนี่ล่ะ
โอ้
ที่จริงเลี้ยงบักหอยขมเดะ
ครับ โอ้ น้ำท่วมขึ้นมาพี้เลยบ่ครับนี่
ท่วมฮอดนี่เลยค่ะ ฮอฮอด
โอ้
ฮอดบ่อนี่ล่ะ ฮอดปากบ่อนี่ค่ะ
ครับๆ โอ้ ตรงนี้เราก็จะเฮ็ดเป็นผ้ายางดำ
ค่ะ
ปูไว้เลยตัวนี้ครับ
เป็นผ้ายาง
อืม
เพราะว่าอยู่นี่นั่น อย่างที่บอกค่ะ เฮ็ดเกษตรมันบ่มีเป๊ะ บ่มีคำว่าตายตัว
ครับ
เพราะว่า
อืม
เกษตรมัน มันต้องแบบว่าปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะค่ะก็คืออยู่นี่น่ะ
ครับ
ดินเป็นดินทรายล้วนเลย บ่าวนองก็เห็นเนาะค่ะ ดินขาวเป็นแล่นเลย
แม่นๆครับ ครับผม เป็นดินทราย
ที่แรกน่ะ มันเป็นดินก้น เอ่อ เขาเอิ้นหยัง ดินก้นบ่อก้นหยัง
ครับ
เอามา เอามาใส่เนาะค่ะมันก็จะปลูกหยังก็จะบ่
อืม
บ่งามบ่ขึ้นนะค่ะ
บ่ครับ
บัดนี้ก็ บัดนี้มา มาเริ่มปี ต้น ต้นปีนี้นะค่ะ มานี่ล่ะ มาใช้ของพี่นิวนี่ล่ะ ของบ่าวนิวเกษตรอิสานยุคใหม่
ครับผม อืม
เอา อั่น นิวทรีนำเพิ่นมาหดดินหดหยังจั่งซี้นะคะต้นไม้ตอนนี้แบบ
ครับผม
บ่าวนองเบิ่งต้น อั่น บักม่วงอะ ปลูกมาตั้งแต่แบบปีกายล่ะ
ครับผม
บ่เคยแตกดอกแตกยอดอะ ตอนนี้แบบมันเพิ่งจะเหมือนใหญ่ขึ้นจั่งซี้นะค่ะ
อืม ครับผม
ต้นบักสีดาก็งาม
แล้วก็สิ พี่น้องอันนี้แล้วก็จะสั่งซื้อได้แบบใดครับบาด
ก็สั่งนำบ่าวนิวก็ได้ค่ะ หรือนำผู้จัดการ
อ๋อครับ
เพราะว่าราคาเดียวกันเลยบ่มีขึ้นบ่มี
บ่ครับ
อั่นลง <chuckles>
อืมอยากได้ เห็นแล้ว เอ้า ฉีดผักงามจั่งซี้นะครับ
ค่ะ
ก็
เอ่อ ก็เป็นฮิวมิกอะค่ะ เป็นนิวทรีซูเปอร์ฮิวมิก
บ่ครับ อืม
อีออนน่ะค่ะของพี่บ่าวนิวเนาะ
ครับๆ
เพิ่นก็ใช้มาสามปีแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเอามาฉีดในสวนนี่บ่ได้ฉีดเบิด เบิดทั้งพื้นที่นะคะเพราะว่าอยากรู้ว่าฉีดแล้วตรงที่ฉีดเป็นจั่งใด
บ่ครับ
ตรงที่บ่ฉีดเป็นจั่งใด
ครับ
แต่ว่า
อืม
ก็สิใช้เรื่อยเรื่อยอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้
ครับ
อั่น ข้างหน้า ข้างหน้าสวนนี่นะค่ะมันใบมันเขียว
ครับ
มันเหลื่อม มันงามมันใบตั้งนะคะ
อืม นี่ครับผมเห็นข้างข้างนี่ครับว่าเขียวเขียวอยู่ครับเขียวผิดปกตินะครับ
<chuckles> ค่ะ ก็จะมี โซนด้านหลังนี่บ่ค่อยได้ใช้ปานใด ก็แต่ว่าต้นบักม่วงนี่ใช้เบิดเลยค่ะ
อ๋อครับ ๆม่วงก็ฉีด
ค่ะ
เราจะบ่ได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นเลยแม่นบ่ครับนี่
ก็มีปีหนึ่งจะใส่ขี้งัวอยู่สองเทื่อ
อ๋อ ครับ เราจะใช้
แต่ว่าเคมีนี่เราบ่ได้ใช้เลยค่ะ
ครับ
ไม่ได้ใช้เลย
เราก็สิใช้แต่ตัวนี้เป็นพ่นทางใบเอาบ่ครับ
ค่ะ พ่นทางใบแล้วก็
อืม
ถ้าดินหม้องใดเราบ่ดี คือเนี่ยค่ะดินขาวขาวเป็นแลนจั่งซี้เราสามารถเอาไปรดดินได้แล้ว
ครับๆอืม
หลังจากหั้นน่ะเพิ่นจะกลายเป็นสีน้ำตาล
โอ้
เป็นดินร่วน
เราหด หดดินได้เลยแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ รดใส่โคลนใส่อันนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อใส่บ่รถเรานี่บ่ครับ หด
ค่ะ
ผสมน้ำ
แม่นค่ะแต่ว่าในอนาคตอยากแบบว่าวางเป็นสายน้ำพุงจั่งซี้นะคะ
อ๋อ
เราก็ผสมไปในหั้นให้มันไปในสายเลยคิดว่าจั่งซั้นสปริงเกอร์เลย
อ๋อ ครับ สปริงเกอร์เลยเนาะครับเนาะ <chuckles>
เราค่อยสิบ่ได้มานั่งรดยากคิดว่าจั่งซั้นเดะค่ะ
ครับโอ้ต่อไปต้องเฮ็ดแบบนั้นแหละพี่น้อง <chuckles>
ค่ะ
ใส่สปริงเกอร์ใส่เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่น
นี่เบิ่งโซนทางนี้ก็จะมีปลา
ตัวนี้จะเป็น
ป๊าด พี่น้อง
ปลาดุกค่ะ
เบิ่งครับเบิ่งพู้น สุดยอดแรง เป็นปลาดุกพันธุ์หยังครับผู้จัดการนี่ครับ
ปลาดุกอุยค่ะ
เป็นปลาดุกอุย
แต่ว่าเพิ่นสิมีหลายรุ่น มันก็เลย โอ๊ย บอดี้การ์ดเนาะ มึง
<chuckles> ครับ เพิ่นมาซ้อมปลาเด้อพี่น้อง เพิ่นสิจับเอาปลา <chuckles>
ค่ะ บ่ทน บ่ทนกินดอกค่ะ
อืม
บ่าวน้องเฮ็ดส่ำนี้เราก็เหลือเฟือแล้ว
ครับผม
นี่คือความแบบว่าสร้างความมั่นคงทางอาหารเนาะค่ะ ให้เจ้าของกับครอบครัว
ครับ ๆ
ตัวนี้ก็ตักบ่ยากเดะค่ะ ถ้าคนมาซื้อโลสองโลนี่มันเอาง่ายแท้เดะค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
หว่านแหเลยบ่ครับนี่
โอ้ บ่หาแต่หว่านค่ะ ลางเทื่อแบบ
<laughs>
อั่น บางเทื่อลางคนเขาอยากได้บรรยากาศ เขาก็มานั่งตกเอาเลย
โอ้ ให้
เลือกเอาเลย <chuckles>
ให้นั่งชิดเอาเลย <chuckles>
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเล่นนำผู้จัดการได้เด้อครับเด้อ อยากได้ปลา ได้ต้นไม้ มีทุกอย่างพี่น้องอยู่ในนี้ครับผม
ค่ะ
อัดเต็มเลยครับพี่น้องพู้น
ค่ะ
โซนทางนี้
นี่น้ำเราแต่ลงเด้อค่ะ บ่าวน้องสังเกตบ่ว่าคูนี่ตอนแรกเขียวเบิดเลยค่ะ
บ่ครับ อืมครับๆ
เขียวแบบงาม แต่ว่าบัดนี้น้ำมา น้ำขังจั่งซี้ เราก็เลยเอาตะไคร่ออกหมดเลย นี่เราจะปักตะไคร่ใหม่นะคะ
ครับผม กำลัง เราก็ตำ กำลังสิเริ่มปลูกต้นไม้ใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่ให้เพิ่นเขียวขึ้นมาเด้อพี่น้อง
บางคนนี่แค่แนมเห็นแบบนี้ก็ท้อเดะค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันสิเฮ็ดจั่งใดได้ค่ะ เราอยากได้
แม่นครับ
ก็คือทีแรกอะรู้อยู่เดะค่ะว่าถ้าขุดแล้วมันก็ต้องพัง เพราะมันเป็นดินทราย
ครับผม
แต่ด้วยความที่ว่า เอ้า ก็ข้อยอยากได้สระ
ครับ
ข้อยอยากได้ มันพังก็ให้มันพังติล่ะ อย่างน้อยมันก็ยังเป็นสระให้เราเห็นจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
ปลาเราก็ยังอยู่ได้
แม่นครับ
บ่แม่นว่าดินพังแล้วปลาอยู่บ่ได้ ปลาก็ยังอยู่ได้ เราก็ยังได้กินจั่งซี้นะคะ
ครับผม ตรงนี้เราก็ค่อย ค่อยศึกษาเบิ่งไปนำเรื่อยเรื่อยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่เบิ่งเลย โซนทางนี้ เพราะว่าของผู้จัดการเป็นดินทรายเด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็ถือว่าบ่พังแรงดอกครับนี่ เพราะว่าเราก็จะปลูกต้นไม้ใส่ นี่โซนทางนี้ ทางพู้นก็สุดพู้นเลยบ่ครับ
ค่ะ ป่ะ สิพาไปเบิ่งโซนด้านหลัง
ครับ